เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่กับตัว Honda City นะครับ ตัวนี้ก็คือ New Honda City e:HEV นะครับ มาพร้อมกับ ระบบเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Hybrid Series ที่เป็น Full Hybrid ของตัว Honda เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวพื้นฐานของตัวระบบไฮบริดเนี่ยเขายกมาจากตัว Honda Accord เลยทีเดียวนะครับ รวมถึงฟีเจอร์ความปลอดภัยต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมามากมายในตัว Honda City e:HEV ตัวนี้นะฮะ และก็ราคานะครับ ตัวนี้เปิดตัวไปแล้วราคาเปิดตัวที่ 839,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว Honda City e:HEV คันนี้นี่กับราคา 839,000 บาทเนี่ยเขามีเทคโนโลยีอะไรที่เพิ่มขึ้นมา ระบบเครื่องยนต์ไฮบริดที่ว่าเป็น Full Hybrid เนี่ยทำงานอย่างไร ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับตัว Honda City e:HEV นะครับมีให้เลือกด้วยกันถึง 6 สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีที่อยู่ข้างผมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน Obsidian นะครับมีสีน้ำเงิน สีเทา สีดำ สีเงิน สีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ เป็นรุ่น RS มีให้เลือกรุ่นเดียวนะครับ ราคา 839,000 บาท ก็แน่นอนครับ โดยรวมเนี่ยมันคือตัว Honda City Sedan รุ่น RS นั่นแหละครับ แต่ว่าก็คือตัวนี้เป็น e:HEV และเป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดนั่นเองนะฮะสำหรับการออกแบบดีไซน์นะครับ ก็จะมีจุดที่มันแตกต่างกับตัว Honda City Sedan ที่เป็น 1.0 Turbo อยู่บ้างนะครับ ภายนอกบางจุดนะครับ เราไล่เรียงดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยแน่นอนว่าพอเป็น RS เนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็น gloss black สีดำเงานะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีโลโก้ตัว S นะครับที่เป็นสีฟ้าเพื่อบ่งบอกว่าอันนี้เป็นรุ่นระบบไฮบริดนะครับ e:HEV แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ RS ติดอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ระบบไฟเป็นแบบ Full LED นะครับ ไม่ว่าเป็นไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลย รวมถึงไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็น LED เช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มเทคโนโลยีที่เป็น Auto High Beam มาให้นะครับ ก็คือว่ามีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ เวลาเราขับเดินทางไกลๆนะครับ ตัวไฟสูงเนี่ยจะทำงานให้ออโต้ แต่เมื่อเวลามีรถสวนมานะครับ ตัวไฟสูงนี่ก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ Honda Sensing นะที่มาอยู่ใน Honda City e:HEV คันนี้นะครับ แล้วก็การตกแต่งก็ยังเป็นการตกแต่งแบบ RS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ชิ้นที่อยู่ตรงบริเวณไฟตัดหมอก ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นที่เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นครีบตรงนี้ 3 ชั้นนะฮะ แล้วก็ตัวชายกันชนด้านหน้านะครับ ชายกันชนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลายที่เป็นลายคาร์บอนนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวคาร์บอนจริงๆนะ ตัวนี้เป็นลูกเล่นที่เป็นตกแต่งตัวชิ้นพลาสติกให้เหมือนลายคาร์บอนนั่นเองครับ แน่นอนครับเมื่อมีเทคโนโลยี Honda Sensing มาแล้วเนี่ย สิ่งที่มีมาก็คือตัวกล้องนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำงานในการประมวลผลด้วยกล้องนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้จะช่วยประมวลผลเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ตั้งแต่ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ เวลามีอะไรมาตัดหน้าเราหรือเราเข้าไปใกล้รถคันหน้าแบบว่ากระชั้นชิดเกินไปนะครับ โดยที่ไม่ได้เบรกเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีระบบเตือนขึ้นที่หน้าจอ พร้อมกับระบบช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น1ฟีเจอร์ของตัว Honda Sensing นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการรักษารถให้อยู่ในช่องทางจราจรนะครับ เมื่อเราขับรถเดินทางออกไปเนี่ยตัวกล้องเนี่ยมันจะจับตัวเส้นจราจรนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว หรือว่าเรามีการเอียงรถไปอีกเลนหนึ่งโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัวรถมันก็จะขึ้นเตือนว่าเอ้ยตอนนี้เราออกนอกเลนนะ พร้อมกับระบบช่วยหน่วงพวงมาลัยด้วยนะครับ และมีการดึงกลับของพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ในตัว Honda City Sedan รุ่น RS เนี่ยเขาจะมีระบบ Cruise Control และแต่ไม่ได้เป็น Adaptive นะ แต่พอเป็นตัว Honda City e:HEV คันนี้ใช้เทคโนโลยี Honda Sensing เนี่ยก็จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ซึ่งเป็น Adaptive Cruise Control แบบแปรผันตามความเร็วทุกย่านความเร็วนะครับ เช่นว่าเราตั้งความเร็วไว้ที่ 90 แล้วพอเราขับออกไปตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยมันทำงานรถเราวิ่งอยู่ที่ 90 แต่คันหน้าเนี่ยวิ่งช้ากว่า คันหน้าวิ่งอยู่ 80 หรือ 60 เนี่ยตัวรถเนี่ยจะชะลอความเร็วให้รักษาระยะห่างจากคันหน้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คันหน้าเร่งความเร็วขึ้นไปนะครับ ตัวรถเราก็จะเร่งความเร็วให้อัตโนมัติตามด้วยนะครับ นี่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ที่อยู่ใน Honda City e:HEV นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้ จริงๆแล้ว Honda Sensing เนี่ยมันอยู่ในตัว Honda Accord นะครับ แล้วก็ตัว Honda Civic รุ่นท็อปด้วยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบ Honda Sensing ของ City e:HEV คันนี้เขาจะทำงานด้วยระบบกล้องเท่านั้นนะครับ จะไม่มีในส่วนของตัวเรดาร์ด้านหน้าเหมือนแบบ Honda Accord นะ ตัวนี้ก็ใช้กล้องอย่างเดียวในการจับเส้นจราจรนะครับ ซึ่งเมื่อเราใช้งานเนี่ยเราก็ต้องดูคอยสังเกตหน้าจอว่าตอนนี้ระบบมันจับเส้นจราจรได้หรือเปล่านะครับ ในการที่จะใช้ระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางจราจรครับ ถัดมาดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ล้อ ตัวล้อเนี่ย Honda City e:HEV เนี่ยให้เป็นล้อขอบ 16 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นลายล้อแม็กที่เป็นสี two-tone ลายเดียวกับตัว Honda City Sedan RS เลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีเทานะครับ แต่ถ้าไปดู Honda City Hatchback RS เนี่ย สีเทาตรงนี้มันจะต่างกันนิดนึงตัว Honda City Hatchback เนี่ยสีเทาเขาจะเข้มกว่านะแล้วก็ตัวนี้จะสีออกสว่างกว่านะครับจะมีจุดแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับตัวยางที่ติดรถมาเนี่ยเป็นยางโยโกฮาม่า Blue Earth A นะครับขนาด 185 55 ขอบ 16 นะครับตัวนี้ที่ติดรถมานะสำหรับระบบเบรกของตัว Honda City e:HEV นะครับครั้งนี้เข้ามากับระบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับมีให้มาครบนะครับถัดมาในตัวของตัวกระจกมองข้างนะครับกระจกเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำเงานะครับก็เป็นสไตล์ของ RS เขานะก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ built-in อยู่ในกระจกเลยเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับแต่ว่า Honda City e:HEV เนี่ยเขามีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าเขามีตัว Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยด้านล่างเขาจะมีตัวที่เป็นกล้องติดอยู่นะครับเมื่อเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยตัวกล้องก็จะทำงานนะครับเพื่อ ช่วยมองในมุมอับสายตาฝั่งซ้ายนะครับถัดมาตัวมือจับประตูตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเขามากับระบบกุญแจ smart key นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบที่แบบว่าถ้าเราพกกุญแจไว้นะครับแล้วเราเดินออกจากตัวรถโดยที่ไม่ได้ล็อกรถเนี่ยห่างรถออกไปนิดนึงก็ตัวรถก็จะล็อกให้อัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็มิติตัวรถเองเนี่ยก็มิติตัวรถเดียวกับตัว Honda City 1.0 Turbo เลยครับผมตัวนี้ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะแต่ว่ามันจะมีในการเซตเรื่องของช่วงล่างใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่บริเวณที่นั่งด้านหลังนะครับอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะมองว่าพอมีแบตเตอรี่แล้วเนี่ยมีระบบที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยตัวรถหนักขึ้นมากไหมตัวรถหนักขึ้นจากตัว Honda City เครื่อง 1.0 Turbo เนี่ยหนักขึ้น 62 กิโลนะครับแต่ว่าเขาก็ยังมีการเซตปรับจูนพวกระบบช่วงล่างระบบคอยสปริงช็อคอัพต่างๆก็มีการปรับเซตใหม่นิดหน่อยนะครับตัวนี้ เรามาดูมุมมองตัวรถด้านท้ายกันบ้างนะฮะตัวรถด้านท้ายเนี่ยก็ตกแต่งตามสไตล์ RS ของ Honda นะครับซึ่งจะมีในส่วนของเสาอากาศ shark fin ที่เป็นสีดำเงานะครับตัวนี้แล้วก็ตัวไล่ฝ้าด้านหลังนะฮะไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยตัวสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำเงานะครับชิ้นใหญ่พอสมควรนะตกแต่งอยู่ด้านนี้แล้วก็ตัวชายกันชนด้านล่างเนี่ยก็จะมีลูกเล่นคล้ายๆเป็น diffuser อยู่ด้านล่างนะครับ4คีบก็จะเป็นลายที่เป็นเหมือนลายคาร์บอนนะครับเป็นเขาเรียกเป็นลาย carbon print นะครับตัวนี้ตกแต่งมาให้ตามสไตล์ RS จุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือตัวโลโก้ S Mark ตรงนี้นะครับโลโก้ตัว S ตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับซึ่งบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นระบบเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองรวมถึงเพจโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ RS แล้วก็ตัวที่บอกว่าเป็นระบบ e:HEV นะครับเป็นโลโก้นูนติดอยู่ตัวนี้กล้องมองหลังก็จะเหมือนกับตัว Honda City Hatchback นะฮะก็เวลาเข้าเกียร์ถอยตัวนี้กล้องมองหลังก็จะปรับมุมมองได้ 3 ระดับนะครับแต่ก็คือความคมเนี่ยผมดูแล้วอาจจะไม่ได้คมมากมายนะฮะแต่ว่าใช้งานได้นะครับมองว่ามีอะไรขวางอยู่ด้านหลังไหมเนี่ยครับแล้วก็ปรับมุมมองได้ 3 แบบแล้วแต่เราอยากจะมองมุมในลักษณะไหนนะครับตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้าย LED เช่นกันนะครับเหมือนตัว เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบนะครับ ตัวฝาท้ายก็เป็นตัวกรที่เป็นระบบกรไฟฟ้านะครับ กดปุ๊บก็ยกขึ้นมานะฮะ พื้นที่ด้านในเนี่ยตรงเนี้ย ทาง Honda บอกว่าเก็บกระเป๋าเดินทางขนาดกลางได้ถึง 4 ใบเลยนะ ก็ผมดูแล้วพื้นที่เยอะนะครับ พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ เขาจะให้มาเป็นชุดปะนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นลังโฟม เป็นลังโฟมที่ค่อนข้างลึกนะ ใส่ของเปียกได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีชุดปะมาให้เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องปั๊มลมนะฮะ แล้วก็ตัว น้ำยา ที่จะเติมเข้าไปในตัวยางรถยนต์นะครับ รวมถึงตัวหูลากก็อยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ ก็แล้วก็ตัวแผ่นปิดเนี่ยก็จะเป็นตัวไม้อัดบางๆนะครับ แล้วก็จะมี ตัวพรมที่ปิดไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ดูแล้วพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ความอเนกประสงค์มากกว่านี้ในการพับเบาะหรือว่าจะการเก็บของอะไรได้มากมายกว่านี้ก็ต้องเป็น Honda City Hatchback นะครับ เรามาดูภายในของตัว Honda City e:HEV กันนะฮะ ซึ่งภายในเนี่ยโดยรวมแล้วก็คือพื้นฐานของตัว Honda City Sedan นั่นเองนะครับ โดยรวมเนี่ยโทนสีก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นที่เป็นลักษณะที่ตัวเย็บด้วยด้ายแดงนะครับ ก็ตั้งแต่ตัวตรงคอนโซลด้านหน้าด้านล่างตรงเนี้ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายแดงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยวัสดุที่เป็นชิ้นคอนโซลด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นชิ้นพลาสติกทั้งหมดเลย แต่ในส่วนแผงประตูเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ก็คือตรงแผงประตูตรงชิ้นตรงกลางตรงนี้รวมถึงที่วางแขนเนี่ยตรงนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์นะฮะ แล้วก็ชิ้นด้านบนด้านล่างนี่เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็มีความแตกต่างในเรื่องของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอที่เป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วเลยนะฮะ ก็บอกสถานะต่างๆ ในเรื่องของตัวระบบแบตเตอรี่ การทำงานของระบบ EV นะครับว่า ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานอยู่หรือว่าเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวจำนวนแบตเตอรี่อะไรต่างๆ นานาตรงนี้ ดูได้จากฝั่งซ้ายที่เป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วเลยนะครับ ฝั่งขวานี่เขายังเป็นเข็มอยู่นะ เป็นมาตรวัดบอกความเร็วนะครับ ฝั่งขวา พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ วัสดุเป็นหนัง แล้วก็เย็บด้วยด้ายแดงนะครับ เหมือนตัว Honda City Sedan กับตัว Hatchback รุ่น RS นะครับ ฝั่งซ้ายก็ควบคุมเรื่องระบบเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มลด volume ต่างๆ แล้วก็รับสายวางสายได้นะครับ ตรงนี้กดเมนูปุ่ม Home อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ ตั้งระยะห่างได้ตรงนี้เปิดปิดได้จากฝั่งขวานะครับ เซตความเร็วของระบบ Adaptive Cruise Control ก็เซตติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ สังเกตอีกจุดหนึ่งคือพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีบวกลบให้ด้วยลักษณะคล้ายๆ Paddle Shift นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็น Paddle Shift นะ ต้องบอกไว้ก่อน ระบบเกียร์เขาเป็นระบบเกียร์ eCVT นะครับ เพราะฉะนั้นตัวก้านที่เป็นลักษณะคล้ายๆ Paddle Shift ตรงนี้เขาทำมาให้เพื่อเป็น ระบบความหน่วงนะครับ ซึ่งตัวนี้หน่วงได้ถึง 3 ระดับ หน่วงยังไงใช้เมื่อไหร่ก็คือว่าเวลาเราขับรถไปเนี่ยเรารู้สึกว่าบางทีเราอยากจะลักษณะคล้ายๆ change เกียร์เราก็กดตัวปุ่ม Paddle Shift ฝั่งซ้ายเนี่ยลบลงมา 1 2 3 ตัวนี้รถมันจะตื้อขึ้นนะครับ ก็ลองเลือกการใช้งานดูแต่ว่าเดี๋ยวผมไปขับจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้อีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็คล้ายๆเป็นระบบความหน่วง ตัวความหน่วงตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของการชาร์จกลับของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ยิ่งหน่วงเยอะ เวลาเราถอนคันเร่งเนี่ยมันก็จะรถมันจะตื้อเยอะขึ้น แล้วก็ตัวการชาร์จกลับเนี่ยมันจะชาร์จกลับได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอตรงกลางนี่ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 8 นิ้วนะครับมาเป็นหน้าจอไซส์เดียวกับตัว Honda City Sedan แล้วก็ Hatchback รุ่น RS ด้วยนะครับ ก็จะมี Apple CarPlay นะครับที่รองรับแล้วก็ตัวระบบ Honda Connect ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะ ระบบ Honda Connect เนี่ยเขาจะสามารถสั่งเปิดปิดรถ สั่งเปิดปิดแอร์ดูข้อมูลการใช้งานของตัวรถนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวการเช็คระยะ service ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเมื่อรถเราเกิดอุบัติเหตุถุงลมนิรภัยทำงานเนี่ยตัวระบบ Honda Connect เนี่ยก็จะแจ้งเตือนด้วยในแอปพลิเคชันในมือถือของเรานะครับ รวมถึงตัวนี้ก็จะต้องมีการใส่ซิมการ์ดของ AIS นะครับ ตัวนี้มันจะคล้ายๆเป็น Pocket Wi-Fi ในรถได้เลยนะ เมื่อเราติดตั้งตัวซิมการ์ดแล้วมีระบบที่เป็นระบบ Honda Connect แล้วเนี่ยเราเข้ามาที่ตัวรถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวรถได้เลยนะครับ สามารถเชื่อมได้ถึง 4 เครื่องเลยครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะ เป็นฟีเจอร์ที่เป็นความทันสมัยของตัวระบบ Honda Connect นะครับ ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะตัวนี้วัสดุจะเป็นคล้ายๆกับของตัว Hatchback รุ่น RS นะครับ ก็คือวัสดุเนี่ยมันจะมีทั้งหนังผ้าแล้วก็ตัวหนังกลับนะครับ ตัวบริเวณตรงที่รองนั่งเนี่ยก็จะด้านบนเนี่ยจะเป็นผ้านะครับ แล้วก็ตัวที่รองก้นตรงนี้จะเป็นหนังกลับ รวมถึงขอบด้านข้างเนี่ย ขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ เราถัดมาดูตรงกลางคอนโซลกลางกันดีกว่านะฮะ คอนโซลกลางเนี่ยปุ่มปรับแอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะเรือนแสงแบบสีแดงนะครับ ก็คือตามสไตล์ RS นะฮะ ถัดลงมาก็จะมีช่อง USB 2 ช่องพร้อม power outlet นะครับ ชั้นวางของก็จะมี 2 ชั้นนะครับ ด้านบนจะเป็นชั้นยาว แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นชั้นที่เล็กลงนิดนึง รวมถึงช่องใส่แก้วน้ำก็อยู่บริเวณตรงหน้าของหัวเกียร์นะครับ ช่องใส่แก้วน้ำ2ช่อง แต่ว่าตัวนี้เวลาใช้งานเนี่ยมันก็อาจจะแบบ เวลาหยิบอ่ะมือมันอาจจะชอบไปโดนตรงหัวเกียร์นิดนึงนะ ก็ลองดูนะครับ ตรงบริเวณเกียร์นะครับ ก็จะมีปุ่ม Econ Mode นะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเราอยากใช้ความประหยัดนะครับ ก็กดเลือกปุ่ม Econ Mode ตรงนี้ แล้วก็เกียร์ระบบเกียร์เนี่ยเป็น eCVT นะครับ ระบบเกียร์ตรงนี้ก็จะมีเกียร์ D นะครับ รวมถึงถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นเกียร์ B แต่ถ้าเป็นตัว Honda City ที่เป็น 1.0 Turbo กับตัว Hatchback เนี่ยตรง B เนี่ยมันจะเป็นตัว S จะแตกต่างกันเล็กน้อยตรงนี้นะครับ ตัวหัวเกียร์ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นชิ้นพลาสติกสีเทา ตัวหุ้มเนี่ยก็จะเป็นหนังที่เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ ตัว Honda City e:HEV เนี่ยเขามีตัวเบรกมือเนี่ยเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบ Auto Brake Hold ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น option ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ช่องใส่ของบริเวณตรงกลางเนี่ย ตรงนี้พอเบรกมือมันเป็นเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้มันจะโล่งๆนะครับถัดลงมาตรงนี้ก็จะสามารถวางโทรศัพท์วางของได้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวที่เท้าแขนก็อยู่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับเปิดขึ้นมาก็เป็นช่องใส่ของเหมือนตัว Honda City Hatchback เหมือนกันตรงนี้ด้านบนตัวกระจก ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสงแบบใช้แมนนวลเอานะครับจริงๆก็โอ้โหมาขนาดนี้แล้วนะ 839,000 บาทตรงนี้น่าจะออโต้มาให้แล้วเพราะว่าเบรกมือไฟฟ้ายังมีเลยออโต้โฮเบรกก็มีแต่ว่ากระจกยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับ ม่านบังแดด ตัวนี้ก็ยังไม่มีไฟเหมือนเดิมนะฮะม่านบังแดดก็มีกระจกให้นะครับทั้งสองฝั่งแต่ว่าไม่มีไฟนะ ตัวด้านบนไฟเพดานก็จะเป็นหลอดไฟสีส้มนะครับ ช่องใส่แว่นไม่มีตัวนี้นะครับระบบเครื่องเสียงก็เป็นระบบเครื่องเสียงที่เป็นลำโพง8ตำแหน่งนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยที่เป็นถุงลมนิรภัยเนี่ย6ตำแหน่งนะครับด้านข้างม่านด้านข้างแล้วก็คู่หน้านะครับก็โดยรวมนะครับวัสดุการตกแต่งภายในเนี่ยก็ดูยังเป็นมาตรฐานเดิมอยู่นะฮะชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกเนี่ยยังคงเยอะอยู่ตัว soft touch อะไรเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของแค่ตรงแผงประตูเล็กน้อยนะครับตัวชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานพลาสติกเองเนี่ยก็ยังดูแบบไม่สมราคาอยู่ก็เป็นมาตั้งแต่ตัว Honda City Turbo และนะ Honda City Hatchback ก็เองก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังสักหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว Honda City e:HEV ครับ ก็เข้ามาที่นั่งด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นจุดเด่นของตัว Honda City อยู่นะคือพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับตัวบริเวณหัวเข่าเนี่ยอันนี้ผมปรับเบาะที่ผมขับมานะปรับเบาะแบบการใช้งานจริงนะครับบริเวณหัวเข่าจะเหลือเยอะมากรวมถึงตัว headroom นะครับพอเรานั่งแบบสบายๆตรงนี้ headroom ก็เหลือพอสมควรผมสูง 174 นะก็นั่งเรียกได้ว่านั่งแบบสบายๆเลยนะครับสำหรับตัว Honda City e:HEV คันนี้นะฮะสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว Honda City e:HEV ก็คือด้านหลังเนี่ยเขาให้แอร์หลังมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ควรมาแล้วแหละนะครับกับราคานี้มีแอร์หลังให้นะครับแล้วก็มีช่องที่เป็น power outlet ให้2ช่องเหมือนกับตัว Honda City Hatchback เลยนะ ก็ใครจะใช้งานตรงนี้ก็ซื้อหัวแปลงเอาหัวแปลงเป็น USB มาเสียบนะครับช่องใส่เอกสารก็มีแค่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับฝั่งขวาจะไม่มี ตัวเบาะนะฮะ ที่เท้าแขนตรงกลางก็มีให้พร้อมช่องใส่แก้วน้ำ2ช่องนะครับรวมถึงแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็ใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ได้นะขวดน้ำ1ลิตรเนี่ยใส่ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะอยู่บริเวณที่เป็นใต้ที่นั่งเราด้านหลังนี่แหละครับแล้วก็จะมีการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ด้วยอากาศนะครับก็คือเป็นความเย็นของห้องโดยสารนี่แหละที่จะระบายความร้อนให้ตัวแบตเตอรี่ด้านล่างนะครับซึ่งด้านข้างที่ผมนั่งอยู่เนี่ยมันจะมีช่องที่เป็นช่องที่อากาศสามารถผ่านลงไปที่แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีตัว ISOFIX นะครับติดตั้งมาให้ด้วยสำหรับเบาะเด็กนะฮะก็โดยรวมของที่นั่งด้านหลัง Honda City e:HEV เนี่ยผมว่ามันนั่งสบายนะจริงๆ Honda City เนี่ยเป็นรถที่ ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนั่งได้สบายเลยนะครับก็มีที่เท้าแขนให้เนี่ยเดินทางไกลๆนั่งแบบสบายมีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับแล้วก็จะชาร์จไฟอะไรก็มีครบครันนะครับสำหรับ Honda City e:HEV ครับ ก็หลังจากที่ได้ขับกลับมาจากเขาใหญ่นะครับเส้นทางเขาใหญ่กรุงเทพสำหรับตัว New Honda City e:HEV นะครับก็ภาพรวมผมรู้สึกว่าระบบช่วงล่างเนี่ยการ set up เนี่ยเขา set up ได้ไม่แตกต่างจากตัว Honda City ที่เป็นรุ่นเทอร์โบมากมายนักนะครับอาจจะมีการปรับจูนช่วงล่างใหม่เล็กน้อยเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้ที่นั่งด้านหลังนะครับทีเนี้ยพอมันมีตัวน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้ที่นั่งด้านหลังเนี่ยตัว balance มันก็จะมีการเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็ทำให้มีการ set up ช่วงล่างใหม่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอขับแล้วเนี่ย feeling โดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ต่างจากตัว Honda City Turbo มากมายนักนะครับก็ตัวนี้ feeling ช่วงล่างเนี่ยจะไม่แข็งมากจนเกินไปนะจะออก feel แบบนุ่มแต่ว่าไม่ได้ย้วยมากขับใช้งานทั่วไปความเร็วทั่วไปเนี่ยขับได้ชิลๆสบายๆนะครับเดินทางมีผู้ใหญ่นั่งหรือว่าไปกับครอบครัวเนี่ยตัว Honda City e:HEV เนี่ยตัวระบบช่วงล่างเนี่ยโอเคเลยถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่า ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับแต่ว่า ได้ลองในช่วงความเร็วสูงๆนะครับความเร็วสัก140ขึ้นไปเนี่ยจะแอบรู้สึกว่ามันมีอาการที่ล่อนนิดๆนะฮะเวลาเข้าโค้งหรือว่าเราวิ่งด้วยความเร็วสูงจะมีการโยนของตัวรถเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จริงๆอ่ะเป็น feeling เดียวกับตัว Honda City Turbo ที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายตัว handling พวงมาลัยก็จากข้อมูลที่ทางR&D ของทาง Honda แจ้งมาเนี่ย ตัว feeling พวงมาลัยเขาก็มีการปรับเซตใหม่นะครับแต่ว่าผมได้ลองขับระยะ100กว่าโลเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างมากนักแต่ feeling handling ของพวงมาลัยเนี่ยมันดีอยู่แล้วตั้งแต่ตัว Honda City Turbo นะครับซึ่งพอมาอยู่ในตัว Honda City e:HEV เนี่ยก็รู้สึกว่าทำได้ดีอยู่นะครับตัวการหน่วงความเร็วต่ำความเร็วสูงอะไรเงี้ยการหน่วงของพวงมาลัยก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Honda City e:HEV ครับมาพูดกันเรื่องระบบเครื่องยนต์ไฮบริดกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับตัวนี้หลักการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยหน้าที่หลักๆของเครื่องยนต์คือทำหน้าที่ปั่นไฟ ไปให้ตัวแบตเตอรี่แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะส่งเข้าไปที่มอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนตัวรถนะครับแต่ในกรณีที่ใช้ความเร็วสูงมากๆความเร็วที่เกิน 140 150 หรือความเร็วแบบว่าใครที่เล่น top speed หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้เครื่องยนต์จะทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนตัวรถแทนตัวมอเตอร์นะครับเพราะว่าพอความเร็วสูงมากๆเนี่ยตัวเครื่องยนต์มันจะไม่สามารถปั่นไฟไปให้แบตเตอรี่ได้ทันนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเครื่องยนต์ในขณะที่คุณขับความเร็วสูงๆเนี่ยตัวเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนตัวรถแต่ทีนี้จุดเด่นของระบบไฮบริดที่อยู่ใน Honda City e:HEV เนี่ยจุดเด่นที่ทำให้เขาประหยัดได้ตัวเลขที่เคลมไว้ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยนั่นคือตัวระบบมอเตอร์เนี่ยเขาจะมาทำงานในช่วงความเร็วที่ส่วนใหญ่แล้ว รถที่ไม่มีระบบไฮบริดเนี่ยการกินน้ำมันมันจะเกิดจากหนึ่งคือ เริ่มจากออกตัวนะครับการออกตัวจังหวะกดเร่งแซงตรงนี้มันคือจุดที่รถที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาจะกินน้ำมันนะเพราะฉะนั้นตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของระบบไฮบริดของตัว Honda City e:HEV เนี่ยจะมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะครับเวลาเราออกตัวขับความเร็วต่ำๆขับในเมืองรถติดๆเนี่ยตัวนี้มอเตอร์จะทำงานเป็นหลักเลยนะครับในการขับเคลื่อนตัวรถโดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ส่วนเครื่องยนต์ณตอนนั้นเครื่องยนต์ทำงานไหมเครื่องยนต์ทำงานในช่วงที่แบตเตอรี่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเครื่องยนต์ก็จะทำงานเฉพาะปั่นไฟให้ตัวแบตเตอรี่เท่านั้นแล้วก็เวลาเราขับเร่งแซงจังหวะที่เราจำเป็นต้องใช้ความเร็วเพื่อกดเร่งแซงเนี่ยตัวนี้ก็ยังเป็นในส่วนของตัวมอเตอร์ที่ยังขับเคลื่อนตัวรถอยู่นะครับจะเห็นได้ว่าพอมอเตอร์เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แทนตัวเครื่องยนต์แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องของความประหยัดนั่นเองนะครับผมขับกลับมาเนี่ยระยะทางประมาณ100กว่าโลเนี่ยได้ตัวเลขที่โชว์อยู่หน้าจอเนี่ยประมาณ 25-26 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทีนี้เรามาพูดเรื่องอัตราเร่งกันบ้างดีกว่านะครับ ผมเนี่ยทริปนี้ผมมีโอกาสได้ขับทั้ง 2 รุ่นนะไม่ว่าจะเป็นตัว Honda City Hatchback ที่เป็นเครื่องยนต์ 1.0 Turbo กับตัว Honda City e:HEV คันนี้นะฮะต้องบอกว่ามันมีข้อแตกต่างอยู่นะครับคือตัว Honda City Hatchback เนี่ยพอเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยเราก็กดคันเร่งใช้งานอยากใช้ความเร็วจังหวะที่เราต้องชูด ความเร็วยาวๆเนี่ยเครื่องยนต์มันก็จะทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบเทอร์โบอัดอากาศเนี่ยก็จะสร้างอัตราเร่งได้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่พอเป็น Honda City e:HEV เนี่ยมันด้วยความที่มันเป็น2ระบบนะฮะมีระบบเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนได้ด้วยกับตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนตัวรถอยู่นะครับผมสังเกตว่าช่วงที่ผมขับออกจากเขาใหญ่แล้วต้องการกดความเร็วอย่างต่อเนื่องชูดขึ้นไปยาวๆเนี่ยตอนที่จังหวะผมกดชูดออกไปเนี่ยตอนนั้นเป็นในเรื่องของตัวมอเตอร์ที่มันขับเคลื่อนรถอยู่ แต่ทีเนี้ยพอมันแช่ยาวๆปุ๊บเนี่ยมันจะต้องสลับมาเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่มาขับเคลื่อนตัวรถแทนช่วงจังหวะเนี้ยครับมันจะเกิดการที่มันจะต้องสลับระบบที่จะย้ายจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามาเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนตัวรถเพราะฉะนั้นถ้าใครขับแล้วคาดหวังว่าจะมีอัตราเร่งที่มันปูดปาร์ตยาวๆต่อเนื่องเหมือนตัว Honda City Turbo เนี่ยตัวนี้จะไม่ตอบสนองตรงนั้นนะครับแม้ว่าตัวเลขของแรงบิดจะสูงตัวนี้ตัวเลขของแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 253 นิวตันเมตรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับตัว 1.0 Turbo แล้วเนี่ย อัตราเร่งจังหวะกดชูดที่ใช้ความเร็วต่อเนื่องเนี่ยตัว Honda City Turbo ผมมองว่ายังทำได้ดีกว่านะฮะแต่ว่าจุดเด่นโดยรวมของตัว Honda City e:HEV นะครับนั่นคือเรื่องของความประหยัดนั่นเองก็อย่างที่บอกครับตัวเลขหน้าจอเนี่ยที่ขับระยะทางประมาณ100กว่าโลนะครับผมก็ทำได้อยู่ประมาณ 25-26 กิโลเมตรต่อลิตรบนความเร็วที่ใช้งานทั่วไปนะครับผมก็ขับอยู่ตั้งแต่ 100 120 บ้างเป็นบางช่วงนะครับ นี่คือความเร็วที่ผมใช้นะฮะนั่นก็จะเห็นได้ว่าเป็นจุดเด่นของตัว Honda e:HEV นะครับเรื่องความประหยัด แต่บางคนอาจจะมองว่าราคา 839,000 บาทเนี่ยเพิ่มอีก 30,000 กว่าบาทก็ได้ตัว Honda Civic ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็แน่นอนใช่ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะครับ คือ ถ้าเราอยากได้รถที่เป็นคนละ segment กันนะครับ ตัวนั้นเป็น Honda Civic ที่อีก feel หนึ่งเลยคนละ segment กันเลย B segment กับ C segment นะฮะ แต่ถ้าคุณไปเอาตัว Honda Civic ที่เพิ่มตังค์จาก 839,000 บาท เพิ่มอีก 30,000 กว่าบาท เพื่อไปเอา Civic ตัวเริ่มต้นเนี่ย แน่นอนคุณไม่ได้แล้ว Honda Sensing เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ใน Honda e:HEV เนี่ยคุณก็จะไม่ได้ตรงนี้นะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเป็นหลัก ถ้าคุณมองว่าอยากได้รถ คันหนึ่งที่ เอาความประหยัดเป็นหลักเนี่ยตัว Honda City e:HEV ตรงนี้ให้ได้นะครับ แต่ถ้าอยากเอารถที่มีสมรรถนะจี๊ดจ๊าดเหมือนตัวเครื่องยนต์ 1.0 Turbo เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยมันเหลือๆอยู่แล้ว การเดินทางขับใช้ในเมืองชีวิตประจำวันนะครับ ขับแบบชิลๆตรงนี้สบายๆนะครับสำหรับตัว Honda City e:HEV นะครับ แล้วก็ตัว Honda City e:HEV เนี่ยเรื่องระบบความปลอดภัยกับ Honda Sensing ที่เขาให้มา ผมถือว่าก็ตัวนี้ก็คุ้มค่านะ แม้ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเฉพาะในส่วนของตัวกล้องที่ใช้ประมวลผลโดยไม่มีเรดาร์ก็ตาม ผมได้ลองในเรื่องของการระบบ lane departure นะครับ การจับเส้นจราจรเนี่ยในช่วงกลางวันที่ผมขับมาเนี่ยก็จับได้อย่างดีนะฮะ แต่ว่าผมได้สอบถามทาง Honda แล้วว่าถ้าช่วงกลางคืน หรือว่ามีฝนตกเนี่ยสมรรถนะของตัวกล้องเนี่ยจะทำได้ดีเหมือนระบบ Sensing ใน Honda Accord หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนั้นน่ะเขาจะมีเรดาร์มาช่วย ทาง Honda เองก็บอกว่าตัวกล้องที่อยู่ใน Honda City e:HEV เนี่ยเขามีการพัฒนามาแล้วนะครับ ให้มีการจับวัตถุด้านหน้ารวมถึงเส้นจราจรเนี่ยได้ดีไม่แพ้กับตัว Honda Accord ที่มีเรดาร์ช่วยด้วยนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าได้ลองเดี๋ยวเรามา ลองพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะว่าตัวกล้องที่ทำงานแทนเรดาร์ด้วยเนี่ยจะทำงานได้ดีทุกสภาพการขับขี่มากน้อยแค่ไหนนะครับ และทิ้งท้ายเลยนะฮะก็คือพอเราขับกลับมาที่กรุงเทพเนี่ยเราได้มีโอกาส Q&A กับทาง R&D ของ Honda นะครับ ผมก็ได้มีการสอบถามเรื่องของปัญหาสนิมที่เกิดขึ้นกับตัว Honda City ที่จำหน่ายมาแล้วนะครับ Honda City Sedan 1.0 Turbo เนี่ยหลายคนเจอปัญหาเรื่องของสนิมที่ฝากระโปรงท้ายนะฮะเราก็ได้สอบถามกับทาง Honda แล้วว่าตรงนี้มันเกิดจากอะไรแล้วที่ผ่านมา Honda แก้ไขยังไงนะครับคำตอบที่ได้คือว่า Honda เนี่ยเขารับรู้ถึงปัญหาตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว แล้วก็เขายืนยันเองว่าเป็นส่วนน้อยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Honda City ใหม่เนี่ยตัว Honda City e:HEV ตัวนี้ก็มีการปรับแก้ไขตรงนั้นมาแล้วด้วยนะครับสำหรับใครที่ห่วงเรื่องปัญหาสนิมเนี่ยตรงนี้ก็คือคำตอบของทาง Honda ที่ ผมได้สอบถามไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตัว Honda City e:HEV นะครับกับราคา 839,000 บาทนะครับ มีให้เลือกรุ่นเดียวเลยนะครับ เป็นสไตล์ RS และครั้งหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาทดสอบเดี่ยวๆนะครับ กับนิตยสารไม่ว่าจะเป็น YANYONT นักเลงรถนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย รวมถึงช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ YANYONT กรุ๊ป YouTube YANYONT Channel ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสำหรับคลิปรีวิวรถต่างๆ รวมถึงคอนเทนต์ใน Channel ของเรานะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับผม